ดีครับทุกคนเรามากับแมปอะไรคุณสตางค์พามา
อ่าดี อ่ะฮะอ่าไม่รู้อะแมปเพื่อนบ้านอะไรไม่รู้อะมา
อ่าอ่า
เราผมสร้างเอง
ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ
ผม ใช้ค้อนเพื่อซ่อมกระทะที่แตก
เชฟกระทะแตกเฮ้ยเชฟกระทะ อ่า
โอ้
ต้องหาคีย์
อะไร
อ่า เราอยู่ไหนครับเนี่ย
มาครับทุกคน
วิ่งดีกว่า
ผม อะไรคุณเนี่ยคุณวิ่งหนีผมตกคุณทำไม
ไม่เปิดประตูให้หน่อยมาเปิดประตูให้หน่อย
ไหนคุณคุณนี่เหรอ
มาเปิดประตูให้หน่อยอ่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
ไหนประตูอะไร
ประตูนี้ประตูนี้
ประตูไหนอะ
อ่าประตูนี้อ่าเปิดนี้ก่อนอ่า
นี่เหรอ มันเปิดไม่ได้
เปิดได้
มันเปิดไม่ได้เห็นไหม
ไหน
เห็นไหมมันเปิดไม่ได้มันไม่มีขึ้นเนี่ย โอ้ แป๊บหนึ่งค้างอ่า อ่ะไหน ไหนมันเปิดไม่ได้
อ่าโอเคโอเคเปิดได้
ไหนคุณตอนผมอยากถ่ายถ่ายรูปคุณคุณอยู่ไหน
แป๊บนะครับ
ผมอยากถ่ายรูปคุณมากตอนเนี้ยผมมีกล้องถ่ายรูป
ไม่ต้องถามเขาว่ายืนไหนครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เออ อ้าวใครปีนอะไรน่ะ อ้าวมีบันไดตรงนี้ตอนไหน
อืมอืม หากุญแจนะครับเนี่ยไม่เจอเลย
ต้องมีคีย์การ์ดสินะ
กุญแจอยู่ไหนครับบอกหน่อย
อะไร ผมไม่รู้อ่ะ
รองเท้าที่ทำอะไรเนี่ย โยนใส่เพื่อนได้เลย
คุณบ้าหรือเปล่า ไม่โยนใส่คนอื่นเนี่ย
ไหนเพื่อนขอลองโยนใส่หน่อย
เฮ้
อะไรนั่น
สวัสดีจ้าเด็กๆ
อุ้ยอุ้ยโยนได้ เฮ้ยได้ยินเสียงดังปัง
เฮ้ยเฮ้ยเด็กๆโกรธผมคอยงอย
เฮ้ยคุณเป็นเหรอ
ใครผมไม่ได้เป็น
โอ้ยยังเป็นเลย
เฮ้ยอย่ามาโยนใส่ข้าข้าเจ็บเนาะ
เจ็บด้วยเหรอเจ็บเป็นด้วยเหรอ
โอ้ยออกไปไกลๆออกไปไกลๆออกไปไกลๆเลย เอ้า
คุณเป็น
สวัสดีค่ะ หนูไม่ได้เป็นนะคะ
ที่ไหนเนี่ย
อะไรของคุณเนี่ยข้าไม่ได้เป็นหรอก อะไรคุณคุณได้ยินได้ยังไง คุณ
ไม่ไม่คุยกับคนของผมอะไรคุณเนี่ย
อ๋ออ๋อ
คุณร้อนตัวนะเนี่ยคุณเจอยู่ไหนบอกหน่อย
ฮะเดี๋ยวผมบอกมานี่คุณมาผม
คุณเจอยู่ไหน
สวัสดีจ้าเด็กๆไปไหนจ้า
อุ้ยคุณจะโยนของเหรอ
อืม ไปไหนจ้า
อุ้ย กระจกแตกฮะ คุณสตางค์ครับไปที่อื่นหน่อยครับ
ฮะ ผมอยู่ห้องใต้ดินเนี่ยคุณมาคุณมาดิ
อ๋อ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเฮ้ย
โอเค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 
ตอนนี้โดนไล่เหรอ
เอา เอาโดนปลาของ
แป๊บนะเอ้ยหยุดก่อนหยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุด
อะไรแกเป็นใคร
เดี๋ยวของก่อน หยุดหยุดนั่งลง
เดี๋ยว
ฮะตกลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ของข้า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
รอด
โอ้ยแกทำ ข้า แก
เล่นเฮเดสเลย
เอาไอ้แกนี่ไอ้แกโอ้ย โอ้ยต้องคลิกตัวคนอีกโอ้ยเล่นยากจังเลยโอ้ยฆ่าพ่อบ้านให้ตายเถอะโอ้ยอะ ถึงฆ่าแปลงร่างละ
ตาย
อะไรข้าไม่ได้เป็นนะผมอยู่ห้องใต้ดิน ผมขึ้นมาแล้วเนี่ยผมขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย มีคนทำร้าย
เอามีคนอะไรเนี่ยโอ้
เอาเลยเพื่อน
ไอ
พ่อบ้านใกล้ตายยัง พ่อบ้านใกล้ตายยังเดี๋ยวเอา เก้าอี้ฟาดหัวเลย อุ้ยเน็ตดูปิงปิงฮะ
อืม
เซิร์ฟปิง
ตายซะ
เฮ้ยใจเย็นพ่อบ้านอะไรอ่ะใครบอกว่าตาย
ให้ตายเถอะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อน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  เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
โอ้โห
เพี้ยนพี่เลย
แกคนไอ้เสื้อเหลือง
อ่ะ
แกทำอะไรฉันไว้เยอะฮ่าฮ่า แกไปไหน แกกลับมานี่ฉันแค้นกับแกมนะแล้วแกชอบยกของใส่ฉันใช่ไหม ขออนุญาตเป็นร่างเลยขออนุญาตเป็นร่าง โอ้กว่าจะมาโอ้เอาคุณตะวันหายไปไหนอะ
โดน โดนลุงแก่ฆ่านะครับ
โอ้ยด่าเขาทำไมทำบาปเขาหมด แล้วเพื่อนหายไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้ โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห
ฮะ
จริงๆแล้วฉันเป็นเอง
มันสนุกสินะ ทำร้ายคนอื่นอะ
เป็นร่างก่อนแล้วกัน
ลุงอะเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนร่างต่อหน้าเลยอะ
เออ อ่ะสวัสดีค่ะอยู่ไหนกันนะคะอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
โอ้ คุณสตางค์เป็น ทุกคนอย่าไว้ใจนะ รู้ตั้งแต่เริ่มเกมมาแล้ว
เขาแอบดูผมนะครับแค่ดูหน้าจอผมอะ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
จนผมแบบต้องเก็บตัวคนรู้ไปก่อนนะครับทุกคน
เขารู้กันหมดแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ต้องบอกว่าเก็บตัวคนรู้อะ
เอ้าหาใครไม่เจอเลยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว spoil ให้
<laughs> คุณอย่ามาสปอย
<laughs> ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นชั้นบนสุดชั้นบนสุด
อยู่ไหน อ่า
อ่า
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนหนูมาแล้วค่ะ
มันคือการ spoil
อ้าวทุกคนค่ะ ไปไหนกันเหรอคะ อ้ายมาแล้วนะ
ลุงหน้าแก่มาแล้ว
ส นั่นเลย โอ้ทำอะไรกันเนี่ยหลบหลบอายุเคหลบอายุเคหลบอายุเค ไอเด็กปัญญาอ่อนนั่นตายไปเถอะฉันจะฆ่าแกอีกคน
เฮ้ย ลุง ลุงจับเด็กไปกินเหรอ
ใช่
อร่อยไหม
แก แกตายอีกคนซะอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยลุง
เอ้าไอเด็กน้อยนี่
ลุงเจ็บไหม
ขออนุญาตเปลี่ยนร่างก่อนทุกคน
ลุงมาหนักเลย เฮ้ยลุงมาจากไหนอะ ลุงอยากเปลี่ยนร่างจังเลย อ๋อลุงมีหลายร่าง ลุงมีหลายร่างเลย
ใช่ลุงตอนนี้เหลือกี่คนดูสิ
เหลืออยู่อีสามคน
เอ้าอีกสองคนหายไปไหน
หนึ่งคนอยู่ในชั้นใต้ดินเอ้ยใต้ใต้ใต้บันไดอีกหนึ่งคนอยู่ห้องทำงานคุณ อีกคนเข้ามาในบ้าน
ฮ่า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 แกอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมเจ้าเด็กเนาะ ฮ่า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 แกตายซะ ฮ่าฮ่า
จับไม่ได้เหรอ
แกตายไปซะ
เฮ้ยทำร้ายเด็ก
ผมจะฆ่าแกไปอีกหนึ่ง แกตายไปต่อหน้าต่อตาฉัน
คนหนึ่งเก้าหนึ่งเลย คนหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตายสักทีเถอะ เฮ้ยคุณอยากโทษจริงคุณอยากโทษจริงข้างบ้านเปล่า
เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่ง
แค่ในเกมเปล่า
ไม่ได้
เฮ้ยใครอะเอาเอามาโยนใส่ทำไม เอ็งโยนใส่ข้าทำไม เอ็งคิดเอ็งเก่งเหรอ
ทำร้ายเด็กคิดว่าเก่งเหรอ เด็กสามารถลุงได้นะ
ต่อให้ลุงได้ลุงไม่ลงหรอกบอกตรงๆ พอจะมองอยู่มา
ลุงลุงลุง
ใจเธอต้องการฉัน
ลุงลุงลุงอย่าเพิ่งลุงเสียงหนังแน่น
โอ้โห เอา
เราพูดฟอร์ดเรนเจอร์ดู
ลุงค้างลุงค้าง
เราพูดฟอร์ดเรนเจอร์
ฟูดเรนเจอร์เรปตู เอ็งรู้ได้ไงว่าเป็นข้าฮะ เพื่อนเอ็งก็เล่นหรอ
นี่ไงในในนี่ไง
ค้างอ่ะ
นี่ไง
อืม
นี่ไง
ไหน
นี่ไงข้างในเห็นแสงไหม
ไม่ใช่
ก็อยู่ข้างในไง อยู่ข้างใน
เอาตัวข้างนอกก่อนเลยไอ้ไอ้นี่คือตัววุ่นวายเลย
ประตูสามครับประตูสาม <laughs> เชื่อฆาตกรเดี๋ยวสุดใจ
ชื่อฆาตกรนะทุกคนเออเวลาจะหมดแล้วทุกคนแบบคลิปนี้ช่างช้ามากผมจะคานแบบสัตว์ป่า
เฮ้ย ฆาตกรเดินไม่ได้ เออมันเห็นประตูเอ้ยเอามาเอามา
ฮ่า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 
โอ้วิ่งอย่างไวเลย
โอ้โหเฮียโปโหเด็กน้อย เอ็งโปเหรอ ขอยัดแจ้งแวน จี เอ็ม ไฟด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตัวปัญหาได้แล้ว
ผมจะฆ่าทีละคน จะตายไปซะ โอ้เด็กหนูคนสุดท้ายอีกห้าสิบวิแกอยู่ไหนอะ
ข้างหลังข้างหลังห้องเดิมเลย
ห้องไหนอะ
หาประตูสามไม่เจอ
นั่นแหละหาไม่เจอเอาค้างอีก
สิบสี่ สิบสาม สิบสอง
อยู่ไหนอะ
สิบเอ็ด
เฮ้ย
สิบ ไม่ใช่ว่าขันเข้าไปเหรอ
ไหนยังไม่เห็น
อ่า
เรียบร้อยครับเพื่อนบ้านชนะแพ้ครับทุกคน รอดแค่คนเดียว เพื่อนบ้านชนะนะครับ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาเล่นเล่นกันไม่รู้จะทำแบบอะไรแนะนำได้นะ ไปละ